ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ได้บรรยากาศนะครับได้บรรยากาศ แหมอยู่กลางทุ่งนาของเรานะครับ เห็นไหม <coughs> ได้บรรยากาศดีๆนะครับ ที่เราจะทำการ เผาหน่อไม้นะครับ เอาบรรยากาศ <laughs> พอดีสับหน่อไม้ได้พอได้เผาไปซุปไปซุปนะครับ ก็เลยดาก่อไฟทำการเผาหน่อไม้ <laughs> โอ้ทีแรกว่าตั้งใจว่าจะเอา หน่อไม้เลี้ยงนะครับหน่อไม้เลี้ยงแต่ว่าหน่อไม้เลี้ยงมัน สูงแล้วนะครับ ชุดรุ่นใหม่มันไม่ขึ้นนะครับเพราะฝน ตกมาไม่ต่อเนื่องนะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยัง หัวเล็กแค่นี้เองนะครับสั้นๆเราก็เลยมาได้หน่อไม้เลี้ยง <laughs> กอหมานของเรานี่แหละนี่ครับพอได้เผา นึกอยากกินอูหน่อไม้ <laughs> อูหน่อไม้ <laughs> ทำหน่อไม้เส้นนะครับทำหน่อไม้เส้นแล้วก็ เอาไป ขีดขีดแล้วก็อูใส่น้ำยะนางเล็กน้อย <laughs> หรือจะอูอูใส่หมูสามชั้นก็ว่าไป <laughs> เออนะครับการที่เราจะทำเนาะ อูหน่อไม้อูหน่อไม้ <laughs> เราก็ทำการ เผาหน่อไม้ให้เอ่อให้ ให้อ่อนให้สุกนะครับเผาหน่อไม้ให้สุกนะครับเราก็จะเติมฟืนเติมอะไรนั่งเผาไปเรื่อยๆกินบรรยากาศป้ายนะครับ ธรรมชาติของเรา <laughs> สุดยอดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับหายากนะครับ จะได้เจอบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ในการเผาหน่อไม้นะครับ เติมฟืนเข้าไปนะครับ อย่าไปโดนกล้องล่ะ <laughs> นี่นะครับ เติมฟืนสุมไฟให้แรง เพื่อที่จะก่อไฟเผาหน่อไม้นะครับ นะครับ การเผาหน่อไม้ของเรานะครับ ทำไมลุกข้างเดียวเลยเนี่ยอีกข้างทำไมไม่ลุก เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ลุก มีช่องว่างเหรอ ลุกเดี๋ยวลุกลมก็แรงนะครับเนี่ยโอ้บรรยากาศเย็นดีมากเลยครับอยู่ทุ่งนานะครับ หาบรรยากาศดีๆนะครับ จะได้แบบนี้เอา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 จะดับจะได้ควันเฉยเลย <laughs> โว้ยเนาะ อ่ะ เป็นธรรมชาติครับ บรรยากาศธรรมชาติมันก็จะมีความเป็นธรรมชาติของมันครับ ค่อยๆเผาไปเดี๋ยวก็คงจะลุกขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าไฟมันติดแล้วนะครับ เห็นไหมเริ่มลุกขึ้นมาข้างในได้แต่ลมแรงไปหน่อยแค่นั้นเอง ครับ เราก็จะนั่งเผากินบรรยากาศลมเย็นๆอ่าดูลมหน่อยดูลมหน่อยดูลมหน่อย อ่าตามใบข้าวนะครับ <laughs> เอ้ยใบข้าวสวยๆลมดีๆนะครับบรรยากาศสุดยอด <laughs> การเผาหน่อไม้ของเราครับ <coughs> ไม่เป็นลุกข้างเดียวเนี่ยข้างทำไมไม่ลุกเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอาไปลุกข้างในแหละเออดีละดีละ ข้างในก็ได้ เออมันจะได้ร้อนออกมาข้างนอก สุมไฟให้แรง นะครับ มันจะได้สุกมันจะได้หน่อไม้จะได้สุกนะครับ มี ไม้หล่นลงมาข้างบนด้วย ลงมาลงมา ไปอยู่ข้างบนอย่าไปอยู่ อ่าลงมาลงมาอ่านะครับ อ่า ไม่ใช่ตอนหนาวนะครับเนี่ย <laughs> แต่บรรยากาศลมเย็นดีมากเลย อืมว่าจะนอนสักตื่นอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ได้บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็เดินลงมาดูทุ่งนานะเพราะว่าเอ่อ มี เอ่อ ไม่รู้ว่าใครลงมาทำอะไรนะครับเพราะว่า ก็แล้วแต่แล้วครับเราอย่าไปพูดดีกว่านะครับเนาะ บางครั้งบางทีก็จะจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเราก็เลยเดินลงมาดูหน่อยนะครับ ดีที่บ้านเราไม่ได้อยู่ไกลทุ่งนา บ้านเราอยู่ใกล้ทุ่งนามาดูตอนไหนก็ได้ <laughs> นะครับ ว่าจะใส่เบ็ดแต่ก็ยังไม่พอที่จะใส่หรอกครับเพราะว่าปลายังตัวเล็กครับ ปลาซิวยังตัวเล็กปลาเข็งยังตัวเล็กอยู่เลย ปลาเข็งปลาหมอนะครับ ยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับ เราก็เลยโอ้ยเนาะ ถ้ามีปลาตัวใหญ่ก็ไม่ว่าแล้วครับแต่ว่ามันมีแต่ปลาตัวเล็กครับ ในการที่เราเอ่อ เอ่อจะใส่เบ็ดมันก็เลยไม่ไม่ไม่คุ้มค่าในการที่จะใส่นะครับ นะพอมันเริ่มไหม้เริ่มสุกมันก็ต้องมีการพลิกนะครับ หมูหน่อยหมูหน่อย หมูหน่อยหมูหน่อยจะได้สุก <laughs> พลิกพลิกหน่อไม้นะครับ อ่าเห็นไหม เออบรรยากาศเตานี่ก็พอดีพอดีเหลือเกินกับลม หน้าหนาวลมก็มาฝั่งนี้ครับ แต่ตอนนี้เป็นบรรยากาศของฝนมันจะลมปั่นป่วนไปปั่นป่วนมานะครับ ดูสิ ลมพัด เปลวไฟ ก็ดีครับ มีแตนด้วยเอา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  รังคนอยู่ไหนแล้วเนี่ย บินมาใกล้คนนะคุณแตน รังอยู่ไหนเนี่ย ได้จับกินซะเลยเนี่ย ได้จับกินซะเลยเนี่ย <laughs> เนี่ยรังแตนก็ยังจะกินนะครับ เราเนี่ยไม่ธรรมดานะเราเนี่ยนะครับ อ่า เผาหน่อไม้เผาหน่อไม้ เอาให้สุกเอาให้สุกนะครับ หรือจะย่างใบสะเดาไหมเนี่ย สะเดาก็มีนะเนี่ย มีบางคนชอบกินสดๆไม่ชอบกินเผา <laughs> คนชอบกินเผาแบบไม่ไหม้ก็อาจจะมีอยู่ <laughs> อาทิเช่นผมนะครับชอบกินแบบเผา <laughs> หรือมันก็ห่อใบตองเผานะครับ <laughs> ว่าไป หาเรื่องว่าไปหาเรื่องโม้หาเรื่องโม้คนเราหาเรื่องโม้ <laughs> อ่าอยู่กับธรรมชาติเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เห็ดก็เดินไปดูแล้วก็มีอยู่ดอกหนึ่งนะครับเห็ดผึ้งชาติเราก็เลยไม่เก็บเราก็เอาไว้เป็นเชื้อนะครับเห็ดตรงโน้นนะครับ เราก็เลยเอาไว้เป็นเชื้อเราก็เลยไม่เก็บมานะครับ อ่ามันออกน้อยมันออกน้อยนะครับออกแค่ ดอกเดียวเองนะครับ ก็จะทำแบบเป็นคลิปช็อตสั้นๆนะ <laughs> แต่ไม่ทำดีกว่า มาเผาหน่อไม้ดีกว่า นะ นะ นี่นะครับเผาหน่อไม้เผาหน่อไม้อุ้ยหล่นลงไปแล้วครับหล่นก็ไม่เป็นไรครับ สงสัยมันคงอ่อนนะครับ หล่นก็ไม่กลัวนะครับ เพราะว่ายังไงยังไงแล้วก็เผาให้ไหม้อยู่แล้วเผาให้ ไหม้อยู่แล้วนะครับเราก็เลย ปล่อยให้เขาอ่อนตัวลงไปเลยนะครับ การเผาหน่อไม้ แต่อย่าให้สุกไหม้เกิน <laughs> เพราะมันมีเปลือกห่ออยู่นะครับที่สำคัญคือมันยังมีเปลือกห่ออยู่นะครับ ที่เราเผาแบบนี้นะครับ ขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย เดี๋ยวหน่อยใหญ่มันจะไม่ตกนะครับ เผาเผาเผาหน่อไม้นะครับ บรรยากาศดีไหมครับพี่น้อง เออสุดยอดกับบรรยากาศการเผาหน่อไม้นี่ไม่ธรรมดานะครับ บรรยากาศมันดีดีมากๆ เติมฟืนเติมไฟเข้าไปนะครับ มันจะได้สุกมันจะได้สุกไวๆมันจะได้ เผาไหม้ไวๆนะครับ การเผาหน่อไม้ เดี๋ยวจะทำการเขียนเขียนอาจจะไม่ดูไม่น่าจะเป็นผมที่เป็นคนเขียน <laughs> หรือว่าคนขูดให้มันเป็นเส้นนะครับอาจจะเป็นพี่สาว <laughs> เราเพียงแค่สับมาแล้วก็ เผาได้นะครับการเขียนก็จะเป็นพี่สาวนั่งขีดนะครับเพราะว่า บางครั้งบางคนก็ใช้ซอช้อนส้อมนะครับในการที่จะ ขูดให้หน่อไม้เป็นเส้นนะครับ ใช้ช้อนส้อมนะครับ ช้อนส้อมไม่ใช่ซ้อนซ่อมโอ้ยลาวเอ้ย <laughs> ลาวเอ้ย <laughs> เติมฟืนอย่างเดียวครับเรา โอ้ไม้ใหญ่ๆนี่จะหักได้ไหมเนี่ย จึงใช้มีดฟัน หักอยู่ หนึ่งท่อน อืม อืม ยาวไปยาวไปโอ้ยไม่ได้ มีดก็มีนะไม่ใช้ อ่า ยังไม่เหล่า ใช้หน่อยใช้หน่อยมีดใช้หน่อย มันเต็มไม่มีช่องว่างมันก็ไม่ติดเนาะไฟเนาะ ตัดไป ตัดครึ่งหน่อยตัดครึ่งหน่อย เติมฟืนอย่างเดียวครับ เดี๋ยวสุกแล้วค่อยว่ากันอีกทีเนาะไปครับ อ่า เริ่มมีอาการสุกนะครับเนี่ย เห็นไหมบีบมันจะอ่อนๆนิ่มๆนะครับถ้ามันมีอาการสุกพอที่พอดีที่เราจะไปปอกแล้วก็ล้างขูดขูดออกแล้วก็เขียนเป็น เส้นนะครับทำเป็นเส้นนะ เห็นไหม เราก็จะลอกออกนะครับ เอาไม่ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเอาหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยนะครับ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่สุกมากยังไม่สุกมากนะครับ ต้องมีการเพิ่มเติมในการเผานิดหน่อย ครับ อันนี้ก็คงจะ ได้หมดอยู่มั้งเนี่ยนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ อยู่สุดซอยนะครับ นะครับเห็นไหมก็จะตัดเอาแค่นี้นะครับเพราะว่าอย่างนี้ไม่เอานะครับเห็นไหม อืม อืมอืม เราก็จะไปทำการจับเชียเชียเชียน <laughs> นะครับ หน่อไม้หน่อไม้นะครับ ที่มันสุกก็จะเริ่มทำการ ปลอกปลอกปลอกนะครับ นี่นะครับ ร้อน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  <laughs> อยู่กับความร้อนนะครับ เห็นไหมนะครับสุกแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ในป่าเนี่ย กินได้เลยนะครับเนี่ยเท่านี้กินได้เลยนะครับ อุ้ย ใส่ปากเคี้ยวกินกับน้ำพริก <laughs> ถ้าอยู่ในป่านะครับอยู่ในป่านะครับ การของการที่เราไปลบอยู่ในป่านะครับเราจะใช้วิธีแบบนี้ครับในการกินนะครับ เห็นไหมนะครับ อยู่ในป่ามันต้องหาของป่ากิน <laughs> อี เนาะ ให้มันสุกให้มันสุก ให้มันเหลืองดีๆนะครับ โอ้ยจะใช้มือได้ไหม มันร้อนใจไหม มันร้อนใจไหมอืมนะครับ นี่ นี่สุกยังยังยัง เหลือตรงโคนเหลือตรงโคน อุ้ยร้อน แล้วหัวนี่ล่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตรงโคน อ่ะ ดูกันไปนะครับ แต่ละหัวแต่ละลำแต่ละต้นนะครับ เราจะใช้วิธีการที่ ดูไปเรื่อยๆก่อนว่ามันเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ทานนี่ กี่ข้าวดิเนี่ย <laughs> ถ้ามีข้าวเหนียวมาด้วยนี่กี่แล้วเนี่ย ทานดีเหลือเกินนะครับ ทานกำลังพอดีพอดีเลยนะครับเนี่ย อืมเผาไฟ มีฐานให้สมไฟ ให้แรง นี่ ครับ มีช่องว่างของความลุกของเปลวไฟอยู่ครับ ค่อยเผาไปครับใจเย็นนะครับกับการเผาหน่อไม้เนี่ยใจร้อนไม่ได้นะครับอืม ต้องค่อยๆทำไป อืมจะทิ้งไปทำไมเนี่ย เอาไว้ให้ไฟลุกเลยดีกว่าเหลือกหน่อไม้เนี่ย มันอาจจะหน่อไม่ใหญ่นะครับหน่อไม่ใหญ่ อ่านี่หน่อเล็กเองนะครับ หน่อไม่ใหญ่นะฉะนั้นเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าตามความใหญ่ของเขาเนี่ยนะ ถ้ายิ่งใหญ่อย่างนี้ยิ่งดีครับหน่อนี้ที่แรกก็นึกว่าใหญ่อยู่เนี่ยแต่พอเผาไฟแล้วเขาคายน้ำออกหมดมันจะเหี่ยวซีบลงไปนะครับเหลือเล็กนิดเดียว <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำในสิ่งที่ เอาในสิ่งที่มันเป็นไปได้ก็แล้วกันนะครับ นี่ ต้องมีเป่าบ้างต้องมีเป่าบ้าง ถ้าไม่เป่าเดี๋ยวไฟไม่ร้อน ร้อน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  แล้วก็ต้องพลิกด้วยนะครับ ต้องมีหมูด้วยนะถ้าไม่มีหมูเดี๋ยวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะสุกข้างเดียว <laughs> นี่ไง นี่ไงครับ แต่ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยเขาจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ทิ้งไว้แล้วก็ไปทำงาน นะครับตอนเย็นก็มาดูอีกที <laughs> จะไหม้หรือไม่ไหม้ก็ค่อยว่ากัน <laughs> นะครับแต่เราไม่มีอะไรทำแล้วก็นั่งชมบรรยากาศ <laughs> นอนชมบรรยากาศ <laughs> แบบบ้านๆนะการเผาหน่อไม้แบบบ้านๆนั่งชมบรรยากาศดีๆแล้วก็เผา หน่อไม้ไปนะครับ ได้ที่หรือยังเอ่ยได้ที่หรือยังเอ่ยนะครับโอ้ได้ที่แล้วนะครับเนี่ย มาสุกแล้วสุกหมดแล้วนะครับเนี่ยอืมอ่ะพออ่าเห็นไหม <laughs> เนี่ย สุกแล้ว แค่นี้นะเอ่อถ้าเอาไปซุปเนี่ยพอเวลาเราเขียนเสร็จอ่าซุปเนี่ยมันจะพอดีถ้วยถ้วยถ้วย <laughs> ความแซ่บในการซุปก็อาจจะอร่อย หรือว่าเราจะไปเอ่อเอ่อเอ่ออูเขาเรียกอูหน่อไม้ <laughs> อูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อย่างนี้ เราจะเช็คได้ไงใช่ไหมครับเราก็จะเอามาบีบดูครับว่าอ่ามันมันอ่อนหรือยังครับหรือยังแข็งอยู่อ่าเนี่ยตรงนี้ยังแข็งอยู่เราข้างนี้ลงนะครับข้างที่มันแข็งอ่านะครับ สลับข้างไปพลิกไปนะครับ หมูไปพลิกไปครับ นี่ไง มันแนบมันสนิทเกินไปนะครับ ถ้ามันไม่มีช่องว่างมันก็จะไม่ค่อยมี ไฟแรงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาช่องว่างให้มันนะครับ นี่ไง แม่ นั่งเผาไฟชมบรรยากาศ ชอบบรรยากาศของการได้ร่ำสุเอาไม่ใช่จะร่ำสุราด้วยเนี่ย <laughs> ชอบบรรยากาศของการได้เผาหน่อไม้ <laughs> ค่อยๆเผาไปให้มันสุกนิดๆ <laughs> ค่อยเอาไปทำกิน <laughs> สุกยัง อ่ะได้แล้วเดี๋ยวโคนเดี๋ยวโคนที่นี่เอาด้านโคนใส่เข้าไปนะครับ อ่าเห็นไหม จะค่อยไปเป็นไปนะครับ ว่ามันจะไปสุกถึงไหนนะครับ อันนี้แหละเป็นไงบ้าง นี่เนี่ยนะครับ เอาสุกหมดแล้วนี่สุกหมดแล้วปอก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 อู้สุกหมดแล้วสุกหมดแล้วอู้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 ร้อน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 อู้อู้อู้ อ่าเห็นไหมอืม อืมถ้าอ่าอยู่ในป่าเนี่ยกินกับน้ำพริกกำลังพอดีเลยนะเนี่ยอืมปอกปอกปอกหน่อยแล้วก็อ่ากัด จ้ำแก้ว บรรยากาศของการเผาหน่อไม้จ้ำแจ่วนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเพื่อให้เป็นผักหรือกับแกล้มในการกิน <laughs> ใกล้จะสุกหมดแล้วนะครับอืมเนาะ <laughs> เอาเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีเนาะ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  ครับสุกแล้วนะครับ สุกหมดแล้วนะครับอืม เนี่ยเดี๋ยวแล้วนะครับ อ่าเห็นไหม อ่าถ้ามันเอ่อไม่ไหม้หมดมันก็จะเหลือเนื้อเยอะหน่อยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับการที่โดนไหม้เห็นไหมเนี่ยนะครับ อ่าที่ดำๆไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องไปล้างไปขูดออกให้หมดเอาดำๆนี้ออกหมดก่อนนะครับแล้วค่อยทำเป็นเส้นนะครับ วิธีการทำเนาะอืม เอาดูสิ โอ้ยสวยจังเลย อ่าเห็นไหม อืม ถึงแม้ว่าเปลือกจะเหมือนเอ่อไม่สุกแต่ว่าความร้อนที่เข้าไปอยู่ข้างในนะครับมันก็ทำให้มันสุกเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมขาวจั๊วะนะครับ เนี่ย ถ้ามันพอดีอย่างเงี้ย มันก็จะขาวจั๊วะนะครับแต่ถ้ามันเลยไปหน่อย มันก็อาจจะไหม้ <laughs> โอ้ยอะ แค่นี้ก็ได้แซ่บแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้ก็ได้แซ่บแล้วนะครับ อ่าเล็กๆน้อยๆอ่าพอที่จะได้แซ่บหนึ่งในการที่จะ อูหน่อไม้หรือซุปหน่อไม้ <laughs> หรือว่าอ่าอ่าจะทำอย่างอื่นก็แล้วแต่หมกหน่อไม้อย่างไรเงี้ยเอาไปหมกทำเป็นเส้นแล้วก็หมก <laughs> จะหมกจะอูจะอะไรก็แล้วแต่ <laughs> หรือจะหมกหม้อก็ว่ากันไป <laughs> ผมจะมีแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับผมไปแล้วไปแล้วมีแค่นี้แหละให้ชม อูเผาหน่อไม้ <laughs> ไปครับ